เอาชอบหรอ นี่นะถ้าได้นะของ
បាញ់ផ្សេងហ្នឹង
ไอวิดีโอทุก
เริ่มถ่ายเลยหรือว่า
งานว่า
นางจิงามวงศ์ค่ะ
วันนี้แดดร่มลมตกนะครับฝนฟ้าก็ตกอากาศเย็นๆนะครับนี่คืออสมบริการท่านรอรับท่านอยู่ อยู่ที่วัดบักดองนะครับจนถึงเวลา 16 นาฬิกา
นายวุฒินันท์
ครับสวัสดีครับคุณหมอ ครับนี่ก็คุณหมอนะครับรอรับท่านอยู่นะครับจนถึงเวลา 16 นาฬิกานะครับ รอรับท่านอยู่ ตอนนี้คนไม่เยอะเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องมาบริการไม่เยอะเลย นี่เหมือน ครับคุณหมอครับคุณหมอครับคุณหมอมารอรับท่านอยู่นะครับอยู่ที่วัดบักดองครับ ขอให้ท่านมานะครับวันนี้เย็นสบายอากาศเย็นสบาย
นั่งเก้าอี้
โอ้
นายบัวลอยศรีดาพาน
คุณตาเก่งมากเลยคุณตาอสม บริการด้วยใจ จอ YouTube